ขณะเดียวกันตามกันดูต่อนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าวันนี้ใช่ไหม Facebook Page We The People ซึ่งโพสต์แถลงการของกลุ่มหมอไม่ทน เขานัดแสดงพลังติดโบดำและก็สวมเสื้อดำทั้งประเทศในวันนี้ 7 กรกฎาคม ซึ่งจะเป็นวันเดียวกับกลุ่มภาคีสาธารณสุขกับหมอไม่ทนจะนำหนังสือพร้อมรายชื่อ 200,000 ชื่อ ไปยื่นให้รัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้มีการเร่งนำเข้า
วัคซีน mRNA ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นกลุ่มหมอไม่ทนเนี่ยเขาประกาศจุดยืนแบบนี้ว่าติดโบดำหรือใส่ชุดสีดำ โดยข้อเรียกร้องของพวกเขาก็คือ นำเข้าวัคซีน mRNA ให้เร็วที่สุดและนำมาใช้เป็นวัคซีนหลัก ในการป้องกันการระบาด และเปิดเผยขั้นตอนให้ชัดเจน ข้อที่ 2นำเข้าวัคซีน mRNA มากระตุ้นเข็ม 3 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าข้อที่ 3 เปิดเผยสัญญาการสั่งซื้อแอสตราเซเนกากับซิโนแวค
รวมถึงวัคซีนอื่นๆที่รัฐบาลไทยจะทำสัญญาในอนาคตเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและพิสูจน์ให้ประชาชนได้เห็นว่ารัฐบาลจริงใจนะคะ
ข้อที่ 4 เปิดเผยบันทึกการประชุม30 มิถุนา ที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
และข้อที่ 5
เชื้อไวรัสโควิดมันสามารถแพร่กระจายผ่านอากาศ การสวมหน้ากาก N95 ไม่พอต่อการป้องกันการติดเชื้อรัฐต้องจัดหา N99 ค่ะเพื่อป้องกันการติดเชื้อในบุคลากรทางการแพทย์
นี่เป็นความเคลื่อนไหวซึ่งวันนี้จะไปยื่นหนังสือ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้บอกนะครับกรณีหมอไม่ทนจะขอเข้าพบเพื่อจะเรียกร้องเรื่องนี้ ว่า ผมไม่อยู่ก็หมายถึงท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่อยู่นะฮะ
จะให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขดูแลเพราะว่าคุณอนุทินบอกว่าตนมีภารกิจอื่น
แล้วยืนยันว่าไม่ได้หนีเพราะมีนัดหมายงานไว้ล่วงหน้า การออกมาแสดงความเห็นเป็นเรื่องที่ทุกคนมีสิทธิ์เรียกร้องในสิ่งที่ตนเองปรารถนา รัฐการก็ต้องรับฟังและพยายามบริหารจัดการตามเหตุตามผลนี่คุณอนุทินบอกนะฮะ